ก่อนที่เราจะมาดูโจทย์ตรงนี้นะครับผม เราจะให้ดูโจทย์แบบง่ายๆก่อน เป็นโจทย์แบบวัด concept เรื่องของการ หารพหุนามขอโทษการแยกองค์ประกอบนะ พี่จะมีตัวอย่างให้ทั้งหมดประมาณหลายข้ออยู่ ลอกโจทย์ก่อนแล้วกัน ก่อนที่จะมาดูโจทย์ในชีต ก็คือ โอ้ มี10ข้อมี10ข้อ เราจะมาฝึกเทคนิคการแยกองค์ประกอบกันมี10ข้อ โจทย์10ข้อตรงนี้นะครับ เป็น10ข้อที่มันจะง่ายกว่า10ข้อในชีต10ข้อในชีตรู้สึกว่าเหมือนโจทย์มันจะยากนิดนึงนะครับ ก็ให้ทำ10ข้อนี้ก่อนนะครับผม ก็อันดับแรกนะครับผมพี่จะให้เวลาทั้งหมด3นาทีในการทำโจทย์ทั้งหมด10ข้อนี้นะครับผมทำได้ก็ดีทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวจะมาเฉลย ซึ่ง10ข้อตรงนี้นะครับผม อนุญาตให้เปิดสูตรหน้าที่แล้วได้นะครับผมในการทำนะครับ ลองดูครับ โอเค พี่ถามนิดนึงว่าน้องบีทำได้กี่ข้อหรือทำไม่ได้เลย อันนี้บอกมาตรงๆเลยจะได้วัดพื้นฐาน ทำไปกี่ข้อแล้ว10ข้อนี้ได้ประมาณกี่ข้อครับ คิดว่า ฮัลโหลครับ อยู่ไหมครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เพราะว่า เราไปดูทีละข้อเลย ข้อแรกนะผมก็คือ ข้อแรกก็คือข้อข้างบนนี้ คือ 4x กำลังสอง ลบกับ 9y กำลังสอง อันนี้นะ เราก็ดูให้เราดูดีๆนะครับ ก็คือว่า ให้เรามอง 4x กำลังสองมาจาก มันก็คือเป็น 2x แล้วทั้งหมดเนี้ยค่อยยกกำลังสองก็ได้ แล้วก็ด้านขวาก็เป็น 3y แล้วค่อยยกกำลังสองก็ได้ คือ เหมือนเป็นการแยกตัวประกอบอะ 4x กำลังสองถ้าเป็นวิธีเต็ม อันนี้เดี๋ยวเขียนวิธีเต็มนิดนึง 4x กำลังสองจะมาจาก 2กำลังสอง x กำลังสอง ลบกับ 3กำลังสอง y กำลังสอง ซึ่งสมบัติของเลขยกกำลังที่เรียนตอนม.1 ม.2 แล้วอะครับ เห็นว่ากำลังเหมือนกันสามารถแยกออกนอกวงเล็บได้ ก็จะกลายเป็น 2x ยกกำลังสอง ลบกับ 3y แบบนี้ยกกำลังสองสำหรับข้ออื่นๆเราจะไม่แสดงละเอียดแบบนี้แล้วนะครับ ก็จะได้ว่าอันนี้ก็คือเป็นหน้ากำลังสอง ด้านหลังก็คือเป็นหลังกำลังสอง หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองจะได้เป็นหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง ก็จะกลายเป็น 2x ลบ 3y คูณกับ 2x นะครับ บวกกับ 3y นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับผมข้อ 2 คือ m กำลังสอง ลบด้วย 100 นะครับ อันนี้ก็เขียนใหม่เป็น m กำลังสอง ลบกับอะไร m กำลังสองลบกับ 10 ยกกำลังสอง m กำลังสองลบกับ 10 ยกกำลังสองเราจะให้ m เป็นหน้าให้ 10 เป็นหลังนะครับ ก็คือเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเหมือนกัน นะครับ ก็จะเป็นหน้าบวกหลังหน้าลบหลังครับ ก็เป็น m ลบ 10 คูณกับ m บวก 10 นั่นเอง สำหรับข้อ 3 ถึงข้อ 6 นะครับผม รู้สึกว่าเหมือนว่ายังไม่ได้สอนนะครับผม แต่ว่า เทคนิคในการทำข้อ 3 ถึงข้อ 6 ก็คือว่า ให้เราแยกออกเป็นแยกตัวประกอบ วิธีการแยกตัวประกอบเป็นการแยกแบบ2วงเล็บนะครับผม ซึ่งเรายังไม่ได้พูดถึงเพราะว่า ในชีตไม่ได้พิมพ์เอาไว้นะครับ ขออภัยด้วย ก็คือว่า แยกเป็น2วงเล็บก็คือ x กับ x แล้วเทคนิคก็คือว่า ตัวเลขด้านหลังอ่ะ จะมีตัวเลขด้านหลัง2ตัวเลข ที่คูณกันได้10แล้วก็บวกกันได้7อันนี้ให้เราลองเดาตัวเลขดู ตัวเลขด้านหลัง2อันนะครับผมจะคูณกันได้10และก็บวกกันได้7ซึ่ง2ตัวเลขนั้นก็คือเลข5และก็เลข2นะครับผมเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้จะกลายเป็น x บวก5คูณกับ x บวก2นะครับ ตัวเลขด้านหลัง2ตัวเลขนี้นะครับผม ตัวเลข2ตัวเลขนี้จะมาจาก2ตัวเลขนี้จะคูณกันได้เลขด้านหลังสุด ก็คือ5คูณกับ2ได้10แล้วก็2ตัวเลขนั้นนะครับบวกกันทำการรวมกันได้เป็นตัวเลขที่อยู่ตรงกลางก็คือจะได้ว่า5บวก2ได้7นั่นเองนะครับอันนี้เป็นการแยกประกอบอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นการแยกแบบ2วงเล็บซึ่งการแยกแบบ2วงเล็บนี้นะครับผมไม่ได้มีสูตรนะครับผมก็แค่ให้รู้ concept ว่าตัวเลขด้านหลัง2อันคูณกันได้ตรงนี้แล้วก็2อันบวกกันได้ตัวเลขสัมประสิทธิ์ตรงกลางนะครับผม ต่อไปนะผมข้อ4นะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมก็คือ แบบนี้นะครับ ก็ดูเหมือนเดิมนะครับผมก็คือตัวเลขข้อ4นะครับ ก็จะได้ว่า สองอันนะครับผมสองอันนะครับผมก็คือ x กำลังสองลบ 6x บวก8แล้วก็เขียน x เหมือนกันเลย เขียน x เหมือนกันเลยนะครับผมดูดีๆมีตัวเลขสองอันนะครับผมคูณกันได้8แล้วก็บวกกันได้ลบ6เดี๋ยวโน้ตนิดนึงนะข้อ4นะ ข้อ4นะจะเป็นตัวเลขหลัง x ตรงนี้นะครับสองอันนะครับ ที่คูณกันได้8บวกกันได้ลบ6เราก็ต้องลองดูว่าอะไรคูณกันได้8บวกกันได้ลบ6ตัวเลข2ตัวนั้นมันก็คือลบ4กับลบ2เพราะว่าลบ4บวกกับลบ2ได้เป็นลบ6แล้วก็ลบ4คูณกับลบ2ก็เป็น8คำตอบที่ได้ก็คือเป็นลบ4กับลบ2นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับผมข้อ5 x กำลังสองบวก 2x ลบ24นะครับผม เราก็ดูเหมือนเดิมนะครับก็คือ เท่ากับนะครับผม x กำลังสองบวก 2x ลบ24เหมือนเดิมเขียน x 2ตัวเหมือนกันนะครับ เขียน x 2ตัว แล้วก็ดูว่า2ตัวนั้นนะครับผม บวกกันได้เท่าไหร่ คูณกันได้เท่าไหร่ประมาณนี้นะครับผมเราก็ดูเลยนะครับผม x 2ตัวนะครับผมก็จะได้ว่า x 2ตัวนะครับผม คูณกันได้ลบ24บวกกันได้2อะไรคูณกันได้ลบ24บวกกันได้2เรารู้ว่าลบ24มันมาจากอะไร มันมาจาก12คูณ2อันนึงก็เป็นลบอ่ะ หรืออันนึงก็เป็นลบอันนึงก็เป็นบวกหรือจะเป็น6คูณกับ4ก็ได้แต่ต้องอันนึงเป็นลบอันนึงเป็นบวก ซึ่งถ้าเราดูดีๆลบ6บวก4ได้เป็นลบ2ถ้าเราเขียนเป็น6คูณกับลบ4บวกกันได้เป็น2เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ตัวเลข2ตัวคูณกันได้ลบ24แล้วก็บวกกันได้2ก็คือเอา6มาคูณกับลบ4เอา6มาคูณกับลบ4ได้ลบ24และถ้าเราเอา6มาบวกกับลบ4ก็ได้ผลลัพธ์เป็น2เพราะฉะนั้นคำตอบแรกเป็น6คำตอบหลังก็คือลบ4นั่นเองก็คือเป็นการแยก2วงเล็บนั่นเองนะครับ ต่อไปนะผมมาดูตัวอย่างต่อไปเลยนะครับก็คือตัวอย่างนี้ x กำลังสองลบ 3x ลบ40นะครับ ก็เขียนเหมือนเดิมเขียน x กับ x ก็เขียน x กับ x นะครับผม แล้วเราก็มาดูว่า อะไรคูณอะไรได้ลบ40บวกกันได้ลบ3อ๋อ เรารู้ว่า8คูณกับ5ได้40เพราะนั้นลบ8คูณกับ5ถ้าเราเอาลบ8มาคูณกับ5ก็ได้ผลลัพธ์เป็นลบ40แต่ลบ8บวกกับ5ได้ลบ3เพราะนั้นคำตอบก็คือลบ8กับ5นั่นเองนะครับสำหรับข้อนี้ ต่อไปข้อ7ข้อ8นะผมก็จะเป็นการแยก2วงเล็บเหมือนกันแต่เป็นการแยก2วงเล็บแบบที่มันยากกว่าเดิมเนื่องจากว่าไอตัวสัมประสิทธิ์หน้า x ตรงนี้สัมประสิทธิ์หน้า y ตรงนี้มันไม่ได้เป็นเลข1ไงเพราะนั้น การแยก2วงเล็บ2ข้อนี้นะครับก็จะยากกว่าเดิมนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับข้อนี้ ก็จะได้ว่าสำหรับตรงนี้นะครับก็จะได้ว่าอะไร ก็จะได้ว่า 6x กำลัง2บวก 17x บวก12อ่ะให้เราแยกเป็น2วงเล็บเหมือนกัน โดยการแยก2วงเล็บตรงนี้นะครับให้ 6x ตรงนี้นะครับให้เราลองดู ให้เราลองแยกเป็น 3x กับ 4x ดูดีกว่า ให้เราแยกเป็น 3x กับ 4x อันนี้จะยากนิดนึงนะ ต่อไปนะครับผม ตัวเลขด้านหลังอะครับ12อ่ะมันจะมาจาก ขอโทษ แยกเป็น 3x กับ 2x เพราะว่า3คูณ2เป็น6ขอโทษทีครับ ต่อไปนะครับผมก็คือว่า ให้เราแยก12อ่ะเอาเป็น2ตัวแล้วก็ใส่ด้านท้าย ก็คือว่า เรารู้ว่า12อ่ะอาจจะมาจาก4คูณ2กับ6คูณ3ก็ได้ เอ้ยขอโทษ12อาจจะมาจาก6คูณ2ก็ได้ อาจจะเขียนอย่างนี้ก็ได้ ให้เราสุ่มตัวเลขดูอะครับ เสร็จแล้วอ่ะให้เราทำการ คูณไขว้ แบบนี้ ให้เราทำการคูณไขว้3คูณ2เป็น6 6คูณ2เป็น12 12บวก6เป็น18ให้เราทำการคูณไขว้ได้เป็น 12x บวก 16x ได้เป็น 18x คืออย่างนี้คือให้เราลองแยก 6x กำลัง2ออกเป็น2ก้อนจะได้เป็น 3x กับ 2x เสร็จปุ๊บให้เราลองแยก12ออกเป็น2ก้อนอาจจะได้เป็น6กับ2หรือ3กับ4อันนี้ก็ลองดู แล้วเสร็จปุ๊บให้เราทำการคูณไขว้ ซึ่งเมื่อเราทำการคูณไขว้แล้วนะครับ เมื่อเราทำการคูณไขว้แล้วนะครับมันจะได้เป็น 3x กับ2กับ6กับ 2x นะครับทำการคูณไขว้แล้วยังไงต่อครับ เมื่อเราทำการคูณไขว้แล้วนะครับผม ก็จะได้ว่า 3x คูณกับ2 6กับ 2x เป็น 12x บวก 6x ได้ 18x คูณไขว้แล้วนะครับถ้าอยากได้คำตอบที่ถูกต้องนะครับต้องได้ผลลัพธ์เท่ากับตัวตรงกลางคือ 17x แปลว่าอันเนี้ยไม่ผ่านเอาลองใหม่เราลองสุ่มใหม่ เป็นเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนจาก6กับ2เป็น4กับ3ดูนะครับ อันนี้น้องก็ต้องลองสุ่มเอาอ่ะ แล้วเราก็ทำการคูณไขว้ครับ ก็ได้ว่า 3x คูณกับ3เป็น 9x 4คูณ2เป็น 8x 9x บวก 8x ได้เป็น 17x อันเนี้ยถูกต้องเพราะว่าได้ผลลัพธ์เท่ากับตัวเลขตรงกลางนะครับจะได้ผลลัพธ์เท่ากับ จะได้ผลลัพธ์นะครับผมเท่ากับตัวเลขตรงกลางก็คือ17นั่นเองแปลว่า 9x กับ 8x นะครับผมรวมกันได้เป็น 17x นะครับผมก็คือเท่ากับตัวเลขตรงกลางเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นคำตอบของข้อนี้นั่นเองนะครับ ข้อ8เหมือนกันเลยนะครับเราก็ลองแยก2เล็บดูนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นอะไร ตรงนี้นะครับก็จะเป็น 12y กำลัง2นะครับผมลบกับ 31y นะครับผมบวก9เราก็อาจจะแยก 12y เป็น 3y กับ 4y นะครับผม แล้วก็อาจจะแยกเป็น3กับ3แล้วเราก็ลองดูคำนวณออกมาให้ตรงกลางได้เป็นลบ31อ่ะ3คูณกับ3เป็นลบ9 3คูณกับ4เป็นลบ12อันนี้ก็ไม่ได้นะครับผมให้เราถ้าไม่ได้ก็ลองสุ่มใหม่อาจจะลองเป็น อะไรดีให้เราลองสุ่มใหม่9อาจจะมาจาก1คูณกับ9ก็ได้ซึ่งเราก็ได้ว่า9คูณ3เป็นลบ 27y ลบ1คูณกับ 4y เป็นลบ 4y ลบ 4y รวมกับลบ 27y ได้เป็นลบ 31y นะครับ ตรงนี้ถือว่าผ่านแล้วอันนี้คือคำตอบที่ถูกต้องก็คือว่า ให้ลองสุ่มตัวเลขดูแยกตัวประกอบแล้วก็สุ่มหน้าสุ่มหลังนะครับ แยกตัวประกอบแล้วเราก็สุ่มตัวเลขด้านหน้าสุ่มตัวเลขด้านหลังนะครับผมแล้วทำการคูณไขว้กัน มันได้ผลลัพธ์ และก็เอามารวมกันนะครับผม ต้องรวมกันได้เป็นผลลัพธ์ตรงกลางถึงจะเป็นคำตอบถูกต้องนั่นเองนะครับผม สำหรับนี้นะผมก็ต้องใช้เทคนิคแยกสองเล็บโดยการสุ่มตัวเลขให้มันได้ผลลัพธ์ ผลรวมนะผมเท่ากับตัวเลขตรงกลางนั่นเองนะครับ ต่อไปนะผมข้อ9ข้อ9คือ x กำลังสอง บวก 10x นะผมบวก25 x กำลังสองบวก 10x บวก25นะครับผม อันนี้เราสามารถสองข้อนี้นะครับผมเราสามารถใช้สูตรนี้ได้เลย สูตรผลบวกผลต่างกำลังสองอะครับ อย่างอันนี้นะครับผมก็ใช้หลักการก็คือหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองก็จะเป็น x กำลังสองบวก2หน้าหลังคือ2คูณกับ5คูณกับ x นะครับผม แล้วก็บวกกับหลังกำลังสอง ซึ่งหลังกำลังสองก็คือ25ก็คือบวกกับ5ยกกำลังสองแบบนี้เลยนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกเป็น หน้า x นะครับ x บวกหลังหน้าบวกหลังกำลังสองคือเป็น x บวกกับ5ยกกำลังสองเลยคือคำตอบของข้อนี้นะครับหน้าคือ x หลังคือ5นะครับผมก็สามารถลดรูปได้เป็น x บวก5ยกกำลังสองได้ตามสูตรที่2นะครับผมถ้าเราดูจากตารางข้างบนนี้นะครับตามสูตรนี้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับผมโจทย์ตัวอย่างข้อสุดท้ายแล้วนะครับผมก็คือเป็น 4x กำลังสองนะครับผม บวกกับ 36x นะครับผม บวกกับ 81เราก็มอง 4x กำลังสองตรงนี้นะครับเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ เป็น 2x ทั้งหมดยกกำลังสองบวกกับ2คูณกับ 18x เอ้ยขอโทษ บวกกับ2คูณกับหน้าคือ 2x หลังคือด้านหลังเลขด้านหลังคือที่เหลือก็คือเป็น9แล้วก็ด้านหลังก็คือเป็น9ยกกำลังสอง ก็เราก็จะพบได้ว่าอะไรเมื่อเราจัดรูปตรงนี้นะครับเราจะพบได้ว่า 2x เป็นหน้ากำลังสอง 2คูณ 2x คูณกับ9นะครับก็เป็น2คูณกับหน้าคูณกับหลัง แล้วก็9กำลังสองตรงนี้ก็คือเป็นหลังยกกำลังสองนั่นเองนะครับ จัดรูปใหม่นะผมก็จะกลายเป็นหน้ากำลังสองหน้าบวกหลังกำลังสอง ก็จะได้ผลลัพธ์ข้อนี้ออกมาเป็นจัดรูปเป็น นะจัดรูปเป็นหน้าบวกหลัง ทั้งหมดยกกำลังสองนะ ก็จะได้ผลลัพธ์เป็น 2x นะครับผม บวกกับ9ยกกำลังสองนั่นเองซึ่งจะได้ว่า 2x คือหน้าหลังคือ9นั่นเองนะครับผมก็ได้ผลลัพธ์เป็น 2x บวก9ยกกำลังสองเป็นการลดรูปตามสูตรที่2สูตรหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองได้เป็นหน้าบวกหลังยกกำลังสองนั่นเองนะครับ เป็นการจัดรูปเล็กน้อยนะผมแล้วค่อยทำการหากำลังสองนั่นเองนะผมตรงนี้คือเฉลยโจทย์ตัวอย่าง10ข้อนะครับ น้องบีทันไหมครับ โอเคครับผม